ฮะ
อย่าเลย
รอแล้วนี่ไงนี่ไงเจ้าของร้านร้านร้านอย่างก็อยู่ถนนอย่างก็เจ้านี่ไง
ข้าหลวงครับ
ถนนข้าหลวงเนาะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงก็
เปิดแต่หกโมงถึงบ่ายสองเจ้า
หกโมงถึงบ่ายสองมาได้เจ้าเจ้าของร้านน่าฮักมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้า ก็ขอ ต้นไม้เขานิดนึงเอาไปทำอะไรคะ
ไปขยายพันธุ์
เอาไปขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ที่ไหนหน้าบ้านเหรอ อืม โอ
หน้าบ้านปันสุข
้ หน้าบ้านปันสุขนะดอกสวยๆ
นี่ถึง
กาแฟ ดอกไม้สวยๆนี้ดูสิ ไปบอกปลูกที่บ้านให้ดีเนาะ ร้านก็สวย เดี๋ยววันนี้เรามากิน โจ้ก แล้วก็ต้มเล้งดีกว่าเนาะ ไป เอฟ ซี ตามมา เอฟ ซี Sook Sj วันนี้ลุงหิวอีกแล้วลุงเราหิวอีกแล้ว วันนี้อยู่ร้านไหนนะคะลุง
ผินผิน
ร้านอะไรนะ
ผินผิน
ร้านผินผิน
ผินผิน
อันนี้คือ
เล้ง
ซุปเล้งอันนี้คือโจ้กค่ะ
ซุป
เอฟ ซี ถ้ามาน่าน ลองแวะมาดูนะคะ ร้าน ก๋วยเตี๋ยว ร้านสะอาดสะอาด อันนี้วันนี้เรากินโจ้ก
ขอบคุณ
นี่ ถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายเจ้าของร้านหน่อย
ของผม
ฮะ
ต้องใช้นู่นครับอย่าเลย
ฮะ รอแล้วนี่ไงนี่ไงเจ้าของร้านร้านร้านอย่างก็อยู่ถนนอย่างก็เจ้านี่ไง
ข้าหลวงครับ
ถนนข้าหลวงเนาะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงก็
เปิดแต่หกโมงถึงบ่ายสองเจ้า
หกโมงถึงบ่ายสองมาได้เจ้าเจ้าของร้านน่าฮักมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้า ลวกจิ้ม อันนี้อันนี้ อันนี้โจ้กอันนี้ลวกจิ้ม อันนี้ก็จะมีหมูมีเนื้อมีปลา เช้าเช้าค่ะมีโจ้กมีข้าวต้ม น่ากินมาก เช้านี้กินโจ้กด้วยกัน อร่อยมาก อื อร่อย นี่โจ๊กใส่ไข่สองแผ่นแล้วนะ กินด้วยกันเจ้า เอฟ ซี อร่อย เก็บไว้ให้เราเองคอนเซ็ปต์ของเรา คุณลุง
ข้าวทุกจานอาหารทุกมื้อเกลี้ยง ไม่กินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า
เกลี้ยง แล้ว นี่กระดูก นี่น้ำซุป แต่ร้านเขาอร่อยจริง ร้าน ยินผิน
ผินผิน
ยินผินถนนข้าหลวง เปิดแต่เช้าเจ้า ครัวอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็คือร้าน
ของร้านอารมณ์ดี
เจ้าของร้านอัธยาศัยดีมาก อันนี้เรามากินสายหน่อยก็จะไม่ค่อยมีคน เฮียคิดตังค์ด้วยเจ้า จักบาท
แม่จ้าแม่
แม่จ๋าแม่คิดตังค์หน่อย ฮะ
ร้อย สองร้อยครับ
โอนคิดตังค์หน่อยลูก
สองร้อยสิบบาทครับ
สองร้อยสิบบาทนะคะ
ไม่ต้องทอนใช่ไหมครับ
ทอนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทอนแล้วก็ไม่มีกินต่อ
ฝากไว้นี่ก่อน
ครับสองร้อยสิบ
แม่จ๋าแม่ไปขอ ไปขอร้อยหนึ่ง แมว
สองร้อยสิบบาท ไม่แพงนะคะ ร้านนี่ มาได้ เปิดเปิด เอฟ ซี มาเด้อ ร้านผินผิน ของเขาอร่อยจริง มีของขายด้วย อมีขนมขายด้วย อะโวคาโดมีก่อนนี่ เอิมใจอันอันอย่างก็ ด้วยอย่างก็ สอง สาม
แม่เดี๋ยวเรียกมาพอดีเลยเปลี่ยนมาเลย จะเปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนไปเลยได้ก่อน
อ่าเชิญเจ้า โอ้โห มีร้านกาแฟเลย มีขนมขายเลย ขนมก็มีกองกงกองแกง นี่ไง นี่ร้าน ปลายฟ้าที่ตะวัน อันนี้คือ หน้าร้านผินผินนะคะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว ผินผิน ผินผิน กาแฟอีป้อด้วย ร้าน ชื่อร้านไหนก็กระซุก ป้ายมันหายไปไหน
เงินภูคา
อ๋อ ตรงนี้จะเป็น กับข้าวทางเหนือของจังหวัดน่านนะคะ เฮือนภูคา จะอยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวผินผินผินเนี่ย มาน่านก็เลือกได้ว่าจะกินแบบ ก๋วยเตี๋ยวแบบโจ้ก หรือว่าจะกิน